ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังบุญดี FAMILY นะคะทุกคน วันนี้เราก็จะพามาให้แตงโมสีแดงฉ่ำอันนี้ให้น้องสองเชือกนะคะ ดูน้องทำอะไร เห็นแตงโมแล้วเอาสับปะรดขึ้นไปไว้บนหัวเลยทุกคน คือเราได้การสนับสนุนจากดรอะไรเนี่ย
ดรชัยนันท์
ดรชัยนันท์ต้องขอขอบคุณดรชัยนันท์ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ช่องพายทองคูณนะคะ ที่ให้แตงโมสีแดงอันนี้ ควานก็อยากกินเนาะ ให้น้องได้กินอร่อยวันนี้ ไปถ่ายเมื่อหน่วยค่ะ เออมากลูก
ยกระบบเอามะพร้าว
นานๆทีน้องก็จะได้กินแตงโมนะคะ เอาทำไมน้องไม่สวัสดีเลย
สวัสดีก่อนลูก สวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีก่อนเร็ว
สวัสดี
เออ
เออ
สวัสดีจ้าเร็ว สวัสดีสวยๆ
อันนี้ก็พังโมลนุยนะคะ น้องก็จะมีเสียงในการ
สวัสดีขอบคุณ
อ่ะ
สวัสดีก่อนลูก สวัสดีสวยๆ ก่อนกิน เออ เออ สวัสดีก่อนลูก สวัสดีสวยๆ สวัสดีจ้า
ให้ปาดไม่เป็นเด้อพี่น้องเด้อ อย่างติดมือ
อืมหนอ เงินถ่ายเอา
พังบุญดี ขอเสียงหน่อยเร็ว แม่ ขอเสียง
ใกล้ๆมันยืนมือเออ
โอ้ อันนี้ขี้โกงว่ะ อุ้ยน่ารัก โอ้ย ดูสับปะรดบนหัวน้องนะทุกคน มีความมีผมปลอยอยากมีหน้ามาเหรอลูกค่ะ เร็วค่ะแม่อย่าช้า อันนี้ก็เป็นพังบุญดีนะคะ หรือบอกไปแล้ว น้องก็หลงคือกัน เดี๋ยวเดี๋ยวยกยกสูงสูงสูง
วาย
ลูกสุดท้ายแล้วนะคะนี่ สูงโอ้บอยอย่างเลยบเล่นกับเขาเลย อ่ะนู่นตัวนู้น
สวัสดีจ้าก่อนเร็วลูกเร็วสวัสดีสวยๆจ้าสวยๆเร็ว
รู้จักนี่ดูน้องไว้นะลูก สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณดรชัยนันท์ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ช่องพายทองคูณนะคะ ที่ให้การสนับสนุนอาหารช้างในวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เอ่ออย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลัง <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆสองเชือกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย